สวัสดีครับผมครูเอนะครับย้ำทางช่อง YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางห้องเลขเป็นรู้ศาสตร์เลขพยากรณ์นะครับเจอกันประจำทุกวันทางช่อง YouTube แล้วก็ทางห้องเรียนนะครับผมทางช่อง YouTube ก็ เจ็ดนาฬิกานะครับแล้วก็ทางห้องเรียนก็จะประมาณ สายๆนะช่วงนี้ปิดเทอมนะครับก็จะเป็น สิบโมงนะแต่คลิปนี้ ไม่ได้เป็นการไลฟ์สดนะครับเป็นการอัดคลิปทิ้งไว้เพราะว่าตอนนี้ครูกำลังเดินทางไปที่กรุงเทพมหานครนะครับเพื่อไป สอนนะครับชั้นเรียนคอร์สเลขพยากรณ์นั่นเองนะครับหนึ่งปีมีครั้งเดียวนะ นะครับตอนนี้น่าจะสักวันที่สิบ วันที่สิบแล้วนะครับก็ผมสอนวันที่สิบสองนะถ้าใครสนใจยังยัง ผมจองโรงแรมไว้ยังมีพื้นที่ว่างนะครับสามารถเข้ามาสัมมนาร่วมกันได้นะครับโอเควันนี้เป็นเลขกลุ่มที่ขอมาน่าจะทางช่อง YouTube นะเพราะว่าโอ้ยทำรีวิวไว้ก่อนล่วงหน้าเนาะ ก็วันนี้เลขกลุ่มนะครับ แปดสี่หกแปดนะครับโอกาสที่เชื่อมโยงจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมารับฟังรีวิวกันนะครับผมก่อนอื่นแน่นอนครับเราเริ่มต้นจากเลขกลุ่มนี้มาจากเลขคู่นะครับสามคู่ที่ไม่ซ้ำกันเลยนะครับก็ประกอบไปด้วยเลข สี่แปดแปดสี่ สี่หกหกสี่ แล้วก็ หกแปดแปดหก นะครับหรือใครอยากจะดูย้อนหลังแบบเลขสามตัวก็ ถ้าเป็นองค์ประกอบรวมกันเป็นเลขกลุ่มนี้นะครับก็ดูได้ที่กลุ่ม หกสี่แปดแปดสี่หก แล้วก็ สี่หกแปดแปดหกสี่ นะครับผมกูจะทำรีวิวไว้ทั้งสองตัวสามตัวทำไว้แล้วหมดแล้วไปดูพื้นฐานย้อนหลังกันได้ถ้าใครอยากจะให้กลุ่มนี้มันดูเอ้ยมีอะไรบ้างในกลุ่มนี้นะครับ อ่ะ โอกาสที่เชื่อมโยงแน่นอนว่า ผมมองว่ากลุ่มเลขเนี้ยมีเป็นคนที่สามารถเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ดีจะเป็นอย่างไรนะครับก็ขอไปดูที่สี่ตัวท้ายก่อนละกันนะครับลงท้ายเลขแปดครับคนลงท้ายเลขแปดมีไหวพริบดีกล้าได้กล้าเสียนะครับมีความต้องการในใจสูงมุ่งมั่นตั้งใจ ห้าวหาญใจกว้างจนบางทีก็กว้างจนเกินไป <laughs> นะครับเปิดโอกาสให้ตัวเองดีมากๆครับแต่ก็ให้ระมัดระวังนะครับความใจใหญ่ใจกว้างนี่แหละมันจะทำให้บางครั้งเนี่ยเวลาตัดสินใจทำอะไรก็มักจะ ได้ก็ได้เยอะเสียก็เสียเยอะเพราะฉะนั้นถ้าเราคิดว่าเราพร้อมที่จะดูแลความคิดอันยิ่งใหญ่ของเราเนี่ยได้ก็โอเคจัดไปครับแต่ถ้าเราคิดว่าเฮ้ย มันใหญ่เกินตัวนะบางทีถ้าเสียแล้วเสียหนักนะ เราจะไหวกับมันไหมถ้าไม่ไหวผมว่าถอยก่อนนะครับลงได้เลขแปดนะอ่ะตำแหน่งต่อมาครับเชื่อมโยงกันเป็นเลขหกอ่า แนวคิดเป็นคนที่สบายๆมองโลกง่ายง่ายนะครับมองเป็นแนวทางที่สร้างสรรค์เพราะนั้นสิ่งที่เขาต้องการความคิดใหญ่ของเขาคนใหญ่แล้วคนที่มีหกแปดท้ายมักจะจินตนาการให้ได้มา อย่างดีที่สุดอ่ะ เออเขาเป็นคนที่คิดปุ๊บไปสร้างมันมาดีกว่าทำให้คนอื่นอ่ะเวลาเจอการตัดสินใจของหกแปดรู้สึกว่าเฮ้ยนี่เขา วาดฝันได้อย่างอลังการจริงๆอืม เราเลยมีความรู้สึกว่าเออถ้าตามคนเนี้ยหรือว่าถ้าแบบว่าตัดสินใจแบบตามคนเนี้ย มันน่าจะดีนะอะไรเงี้ยผมว่าเป็นคนที่มี มุมมองที่ คล้ายๆกับว่ามีแรงผลักดันในการใช้ชีวิตที่ตอบโจทย์ตัวเองได้ดีมากๆนะ ถ้าใครเคยติดตาม ไอ้กลุ่มเลขที่มันเป็นเลขแบบเลขศาสตร์จีนนะหนึ่งหกแปดผมว่านี่แหละเป็นจุดที่เชิงบวกนะเป็นจุดเชิงบวกของเลขกลุ่มเนี่ยที่มันทำให้แบบว่าคนเนี่ยเขามองภาพได้กว้างแล้วมองซึ่งผลประโยชน์นั้นนะ เกิดขึ้นได้ดี นี่แหละ นะครับถ้าถ้าพูดถึงตัวเองนะ แต่ข้อด้อยมีไหมในการตัดสินใจแน่นอนครับคุณเสี่ยงเยอะ คุณเสี่ยงเยอะแต่ว่ามันเป็นความเสี่ยงที่คุณมีความรู้สึกว่า เดี๋ยวมันก็ต้องได้กลับมาซึ่งคล้ายๆมองอีกมุมนึงนะมันคล้ายๆกับว่ามันดึงให้คุณแบบอยากทำสิ่งที่คุณอยากทำอยู่ตลอดเวลา มันเหมือนกับ เชิงบวกก็คือเป็นแรงผลักแต่เชิงลบแน่นอนมันเชิงแต่เชิงลบแน่นอนว่า เหมือนคุณกำลังแบบติดกับอะไรอยู่สักอย่างหนึ่งว่าเอ้ย ในเมื่อใจฉันอยากทำอย่างเงี้ยฉันก็ต้องทำให้มันได้สิอะไรเงี้ย ถ้ามองไปมุมว่าเป็นเลขของ ก่อให้เกิดการมีกิเลสได้ง่ายก็ก็ก็ใช่ ก็ใช่นะในมุมนึงนะแต่ผมไม่ได้บอกว่าเลขเนี้ย มันจะเป็นเลขที่เป็นตัวกิเลสนะไม่ใช่นะแต่ว่าผมมองว่าสมมุติเรื่องนั้นมันเป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่ถูกคุณธรรมศีลธรรมเช่น คุณเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนคุณเป็นคนที่ชอบสร้างสรรค์อะไรมาเพื่อให้แบบว่าเป็นการจรรโลงโลกนี้ เหมือนคุณจะติดอยู่กับติดแบบติดทำความดีติดทำอะไรพวกเนี้ย ซึ่งมันก็ดีไงนึกออกใช่ไหมครับมันก็ดีมันก็เป็นเรื่องที่ดีผมเคยเจอคนที่มีเลขหกเลขหกแปดท้ายแล้วก็ไม่ได้เป็นคนไม่ดีนะเป็นคนดีมากๆก็มีไม่จำเป็นว่าเลขคู่เนี่ยพอมันสะท้อนเรื่องแบบว่าการ เรื่องกิหลงกิเลสขึ้นมาง่ายอย่างเงี้ยแล้วจะเป็นคนไม่ดีไม่ใช่นะ อันนี้ผมบอกได้เลยคนดีไม่ดีดูไม่ได้จากตัวเลขนะครับดูได้แค่แนวทาง ก็คือเขาเป็นคน แบบ เวลาอยากจะทำอะไรที่มันดีๆอยากทำเลยอยากทำทันทีอ่ะ อ่านึกออกใช่ไหมอยากทำทันทีอยากจะแบบไปไปไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทำจนไม่มีที่สิ้นสุดอ่ะก็มี แต่บางทีบางคนคนแต่พออาการแบบนี้บางคนที่ ที่เห็นเพื่อนที่เราทำเป็นอาการแบบนี้รู้สึกว่าเฮ้ยมันเยอะไปไหมเธอให้เธอแบบเบรกตัวเองบ้างนะอะไรเงี้ยมันก็มี <laughs> อันเนี้ยผมรู้สึกว่าถ้าคุณเป็นเป็นคนที่แบบเปิดกว้างไม่ค่อยปิดกั้นอะไรอยากจะได้สิ่งไหนอยากจะทำอะไรคุณก็ทำตามอิสระของตัวเองอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าคุณมีจิตใจที่ดีงามมีศีลธรรมในการ ควบคุมจิตใจตัวเองผมว่าเลขนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์นะ ชีวิตมันก็ อยากทำอะไรก็ได้ทำอะไรประมาณนั้นนะอันนี้คือหกแปดท้ายนะครับตำแหน่งต่อมานะครับเป็นเลขสี่ อ่า คือหนักข้อเข้าไปเลยนะอันนี้ของว่าสี่หกแปดนี่คือหนักข้อที่ว่าสิ่งที่คุณอยากจะทำอ่าสิ่งที่ผมจะทำการใหญ่ทำให้มันดีแล้วคุณสามารถทำมันได้เรื่อยๆแล้วคิดปุ๊บทำทันทีค่อยๆทำค่อยๆทำไปเรื่อยๆผมว่าคุณเป็นคนที่ฟรีมากๆเลยนะเป็นคนที่อิสระในการใช้ชีวิตสุดๆไปเรื่อยๆสนุกสนานและแถมไม่พอวิธีการทำงานคุณเป็นเลขแปดคุณไม่เคยทำมันเล่นๆนะ คุณทำไปเรื่อยๆคิดการใหญ่ทำให้ดีที่สุดทำไปเรื่อยๆแล้วทำตลอดอยู่ตลอดเวลา ผมว่าถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของการค้านะการค้าหรือการค้าขายอะไรพวกเนี้ยเหมือนคุณกำลังอยู่ในธุรกิจนั้นอยู่ตลอดเวลาอยู่ในมุมของการค้าตลอดอยู่ในมุมของการเชื่อมโยง connection ผู้คนตลอด ถ้าถามเรื่องของการสร้างสัมพันธ์อะไรที่มันเกี่ยวกับตลาดการค้าเนี่ยผมว่าคุณทำได้ดี คุณสร้างสัมพันธ์เกี่ยวกับการค้านี้ได้ดีมากๆผมตั้งผมเลยตั้งชื่อมันว่า โอกาสที่เชื่อมโยงเป็นคนที่สร้างโอกาสเก่งมากครับไม่ว่าจะเป็นความคิดแล้วก็การลงมือทำการลงมือปฏิบัติคุณเข้ากับคนได้ดีคุณเข้ากับคุณสามารถนำเสนอสิ่งที่คุณเป็นน่ะยิ่งถ้าเป็นการค้าขายนะ เข้าสู่โลกธุรกิจของคุณได้เก่งมาก นะครับผมมองในมุมนี้นะแต่มุมด้อยแน่นอนมันคุมยากครับมันใหญ่ภาพมันใหญ่ ภาพเป็นองค์รวมเยอะๆที่คุณไม่คิดว่า คือคุณไม่ใช่นักวางแผนแบบ แบบประมาณว่าคุณไม่ใช่นักวางแผนที่แบบ แยบยลอ่ะเป็นลำดับเป็นขั้นตอนเป็นมองภาพกว้างอ่ะแต่คุณเป็นลักษณะว่า คุณเห็นสมมติว่าคุณเห็นปลาในทะเลอ่ะ แล้วปลามันมาชุมนุมที่นี่กันเยอะมากคุณก็จับไปเลยแต่คุณก็ไม่รู้หรอกว่าทำยังไงมันถึงจะยั่งยืนหรือไม่ยั่งยืนแต่คุณทำจับก่อน นั่นคือเปิดก่อนได้เปรียบ <laughs> คุณเป็นอาการแบบนี้ นะครับแต่บางทีถ้าเปิดไปแล้วมันอาจจะไม่ได้ยั่งยืนอะไรเงี้ย คุณก็ไปสร้างโอกาสที่อื่นใหม่ นึกภาพออกใช่ไหมครับไม่ใช่เป็นคนสร้างอ่ะเออหมายถึงว่าคุณก็ไปเปิดโอกาสที่อื่นใหม่ไม่ใช่สร้างคุณไม่ใช่เป็นคนสร้างโอกาสแต่คุณเป็นคนเปิดโอกาสต่างๆที่มันมีอยู่แล้วในธรรมชาติเนี่ยได้ดี อ่าได้ดีคุณทำมันได้เรื่อยๆ connection อาจจะใช้ผู้คนอาจจะใช้วิธีคิด อะไรพวกเนี้ยเพื่อเชื่อมโยงสิ่งต่างๆให้มันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา นะครับนี่คือข้อเด่นส่วนข้อด้อยแน่นอนมันนอกจากจะเรื่องความใหญ่แล้วล่ะ คือเรื่องมันเยอะ คุณจะมีเรื่องให้คิดตลอดอะ <laughs> คิดแต่ไม่ใช่เชิงเครียดนะคือมันคิดไปเยอะคิดมากคิดตรงนี้คนรอบข้างจะรู้สึกว่าคุณเยอะ แต่สำหรับตัวคุณคุณรู้สึกว่าเฮ้ยโลกมันเปลี่ยนแปลงโลกมันจังอย่างนี้มันมาเรื่อยๆคุณอยากจะได้ทำแบบนั้นคุณก็เปิดเปิดเปิดไป นึกภาพออกใช่ไหมพอมันเปิดเยอะๆ เรื่องมันก็เลยเยอะตาม <laughs> คุมไม่ได้ครับถ้าคุมไม่ได้โอเคแต่ถ้าคุมไม่ได้ผมว่าถอยดีกว่าเรื่องมันเยอะจริงๆนะครับอ่ะโอเคนี่คือด้านหลังส่วนด้านหน้าบุคลิกเป็นคนแต่งตัวดีเวอร์วังอลังการเชิงแบบเตะตาตลอดนะครับแล้วเป็นคนคุยสนุกด้วย เออมันเหมือนแบบ เหมือนนักพูดทอล์กโชว์เลยล่ะสไตล์แบบเนี้ยเห็นปุ๊บคุยแบบโห คุยเก่งชวนคุยเป็นด้วยแล้วคุยแบบในที่สาธารณชนเนี่ยทำได้ดีมากๆนะครับเป็นคนที่เปิดเผยตัวเอง ให้สาธารณชนได้เห็นทั้งรูปร่างการแต่งกายอะไรพวกเนี้ยถือว่าดีเลย นะครับดึงดูดผู้คนได้ดีด้วย เป็นสายเสน่ห์แบบ จะเรียกว่าสายเสน่ห์แบบเชิง แฟชั่นไหมก็แม่งมันดูเวอร์วังไปไงบางทีมันก็แต่งตัวตามวันปกติมันก็เกินปกติ <laughs> นึกออกใช่ไหมสายจัดเต็มมาเนาะเออมันก็แล้วแต่คนชอบนะถ้าใครชอบแบบสายจัดเต็มก็อาจจะชอบชอบใจกลุ่มนี้ก็ได้แต่แน่ๆที่สิ่งที่เป็นสายเสน่ห์ที่เขาได้มีก็คือเขาเป็นคนที่พูดจาเก่งนะครับพูดจาเก่งพูดหวานล้อมพูดดูแบบน่าสนใจเก่งมากๆนะครับสำหรับด้านหน้าบุคลิกนะ อ่านี่คือหน้าหลังส่วนเรื่องเสริมเรื่องการเงินเต็มสิบผมให้สามสิบเลย เรื่องหานะเต็มสิบให้สามสิบเลย <laughs> หาเก่งมากครับหาแบบโอ้โห ไม่สนว่าทุนมาจากไหนอะไรยังไงคุณแบบวิ่งหาได้ตลอดเวลาเชื่อมโยงการเงินโอ้โห เก่งหาเก่งนะครับ อะไรเป็นเงินวิ่งตลอดนะครับแต่ข้อด้อยคือคุณบริหารจัดการเงินไม่เก่งเลย คุณใช้เต็มที่ครับมีใช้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  นะครับบริหารจัดการเต็มสิบผมให้สักสองถึงสามอ่ะ เพราะคุณใช้ตลอด <laughs> เพราะนั้นภาพรวมนะผมงวดงวดลงก็น่าจะประมาณ ผมให้แปดแล้วกัน แปดจุดห้า เต็มที่นะ ผมก็ยังชอบในเชิงที่หาเก่งอยู่แต่ว่าเรื่องบริหารจัดการได้สองสามอ่ะก็เหมือนกับว่าถ้าเป็นธุรกิจแบบทำทำการแล้วเราคิดว่าวงการแบบหามาใช้ไปหามาใช้ไปหาถึงได้เยอะก็ใจเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย คือมันอยู่ได้ด้วยมันมีเงินมาเข้าออกตลอดไงถ้าคุณชอบแบบนั้นก็โอเคแต่ถามว่าเก็บเงินนู่นนี่นั่นอะไรแบบจัดการเก่งไหมก็ไม่เก่งนะครับก็ประมาณนี้สำหรับเรื่องการเงินส่วนเรื่องความรัก entertain คนเก่งเข้าถึงคนง่าย นะครับพูดจาก็ดีสนุกสนานเฮฮาเป็นที่รักของเพื่อนฝูงอะไรพวกเนี้ย เรื่องความรักมันเปิดโอกาสตลอดเพราะนั้นให้ระวัง <laughs> ให้ระวังนะครับเข้ามา อันนี้ต้องควบคุมให้ดีเรื่องของศีลธรรมจรรยาต่างๆนะครับ อ่าศีลข้อสามเนี่ยต้องหนักแน่นหน่อยสำหรับเลขกลุ่มนี้เพราะมันดึงดูดคนพอสมควรเนาะ ต้องถ้ามีถ้ามีนะถ้ามีศีลข้อสามในใจเนี่ยโอ้โหเป็นคนคิดพูดทำดีนะโอเคแบบนี้ใครก็ชอบนะครับลักษณะการดึงดูดแบบนี้นะ ผมก็เลยเน้นย้ำว่าเลขบอกแนวทางคนกำหนดดีไรก็เจ้าชะตาต่อให้คุณมีเลขแบบนี้แต่ถ้าเป็นคุณเป็นคนดีจริงๆอ่ะ แรงดึงดูดก็กลายเป็นเรื่องที่ดีได้นะโอเค นี่คือภาพรวมทั้งหมดของเลขกลุ่มนี้นะครับที่นำมาฝากกันวันนี้นะครับน่าจะตอบโจทย์ไม่มากก็น้อยแหละส่วนใหญ่ก็มักจะชอบในเรื่องของการเงินนั่นแหละแต่ก็แน่นอนครับเรื่องนี้บริหารจัดการไม่ค่อยเก่งแต่หาเก่งมากครับ โอเคฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube กูด้วยนะครับแล้วพบกันในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ